แหลนแต่
กูเคยฟัง
แลนแต่แต่ตุแรตุแลนแต่
<laughs> สิวัตรเท่านั้น
ต้องสะกิดใจเท่านั้นอู้ทีสิวัตรคือกูแบบว่า
ใช่ต้องสะกิด
เออ
เออ
รักนะคะ
เรานุ่นวรนุชเป็นนางเอกอีกแล้ว
ตลอดไป
ตลอดไปคมไฟค่ะ
เปิดหม้อไม่มีข้าวสุก
ไม่มี อยากเป็นจินนี่ฉันต้องใส่เสื้อเอวลอยจ้าแล้วก็
เออ
ไปบอกใครนะ
ไม่บอกใครอ่ะไม่บอกหรอก
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ
เป็น
Friendship Hi
Friendship Hi ในรายการ
อย่าบอกใครนะจะดึงจะดึงตึง
อย่าบอกใครนะจะดึงจะดึงตึง
วันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อรีวิว
และ ถูกแล้วแหละรีวิวแหละ
อ่ะมึงต่อไปมึงต่อเลย
<laughs> วันนี้เราก็จะมาใน
นาย
อะไร
กูเอง <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อรีวิวละครไทยเฮีย
วันกูว่าไม่จบ1 2 3วันนี้เราจะมาในหัวข้อรีวิวละครไทย
รีวิวละครไทย
ในวัยเด็กค่ะ คือจะบอกว่าในยุคนี้ที่เราโตกันมาแล้วจะไม่ค่อยได้ดูละครไทยเท่าไหร่ด้วยความที่สื่ออินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เข้าถึงง่ายขนาดนี้สิ่งที่เราจะจับต้องได้มากที่สุดคือละครดูหลังข่าว
บันเทิงสิ่งบันเทิงที่เราจะค้นพบเจอได้
<laughs> ที่แบบว่าเราจะแบบดูแล้วก็อินกับมันในตอนนั้นมากที่สุดก็คือจะเป็นละคร
แล้วก็ต้องทะเลาะกับพ่อแม่เพราะว่าพ่อก็จะดูข่าวครูก็จะอยู่ละครแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่เราได้ไปดูเรื่องย่อแล้วอะจะบอกว่าบางเรื่องที่เราเอามาบางทีถ้าเขาเอากลับมาทำในปัจจุบันอะมันอาจจะมีดราม่าได้
ก็ไม่ make sense แล้ว
ใช่มันไม่ make sense แล้วบางทีมันก็แบบมีความมันไม่เหมาะสมนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าคือถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นอะมันไม่ได้มีการบ่มเพาะหรือว่าไม่ได้มีการ
educate กันขนาดนั้น
educate กันขนาดนั้นใช่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมารีวิวละครในยุคนั้นอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยว่าบางเรื่องมันอาจจะแบบโอเคถ้าเอามาฉายในยุคนี้คือเธอโดนดราม่าแน่จ้ะ
และเบียวและเบียวและ
เบียวมันจะเบียวเบียวนิดนึง
ใช่แต่อันนี้ก็คือเราเอามารีวิวเพราะว่ามันคือความทรงจำในวัยเด็กเรานะคะ
ต้องเข้าใจว่าละครแบบที่เราจะเอามารีวิวกันอะเราดูตั้งแต่แบบช่วงอายุตัวเลขเดียวอะ
เพราะที่กูเอามาคือยุคประมาณ2548คือเรา8 ขวบ
เหมือนกัน
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เริ่มที่ฉันก่อนเลยจ้าฉันคือคนที่ดูละครตลอดละครทุกเรื่องก็ต้องมีเพลงแล้วกูร้องเพลงได้ตลอด
เออ
ไปประกวดตลอดเธอเคยฟังหรือเปล่าจ๊ะแลนแต่
กูเคยฟัง
แลนแต่แต่ตุแรตุแลนแต่ฟังแน่
เพลงแค่ลำโค้งว้าวโตโต
มึงก็เหมือนกูละค่ะมันฮิตละครดนตรีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
สุดๆเราต้องเป็นลูกทุ่งนะคะอันนี้นะคะเรื่องนี้ก็คือเรื่องแคนลำโขงนะคะอันนี้ก็คือแบบมาตอนปี2549
อุ้ยมึงจำผิดพศมาด้วยอ่ะ
เราเด็กมาก
เอาพศมาด้วยเพราะรู้สึกว่ามันเลิศอ่ะมันแบบมันดูเก่าดีอ่ะเด็กที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะแบบว่าเอ้ยหนูเพิ่ง4
เราโอ้โห
ขวบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ห่างกับเรามากอ่ะเรื่องนี้ก็คือคนที่เล่นก็จะเป็นนุ่นวรนุชที่เล่นกับนี่
โอ้ยดูถูกด้วยอาธนา
ออยธนา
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 คู่สร้างคู่สม
<laughs>
ก็คือเรื่องย่อเรื่องเนี้ยก็คือจะมีนางเอกชื่อเวียงแก้วจะเป็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยคือนางอ่ะหนีการตามล่าของคณะปฏิวัติ
อืม
อืม
ข้ามลำน้ำโขงมา
อ่
อืม
ซึ่งนางมากับแม่ซึ่งแม่นางเป็นเจ้าหญิงเวียงคำแล้วก็ลุงของนางก็คือเจ้าชายภูเมืองซึ่งแบบก็หนีมาใช่ป่ะแล้วทีนี้คุณลุงก็แบบเฮ้ยให้สองคนเนี้ยอยู่ในป่าหลบไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณลุงอ่ะจะข้ามแม่น้ำไปเพื่อที่จะไปเอาแบบพวกสมบัติมาเพื่อที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อะไรอย่างนี้แต่ทีเนี้ยระหว่างที่เขาไปอ่ะแม่ก็ต้องไปหาอาหารหาอะไรให้ลูกใช่ป่ะก็เลยไปปุ๊บโดนงูฉกแล้วก็สิ้นใจน้องนางเอกในวัย6
า อืม สร้างตัว
อืม
ขวบก็คือแบบร้องไห้คือลุงที่ไปอ่ะบอกไว้ว่าเดี๋ยวตอนกลับมาจะเป่าแคนเพื่อเป็นแบบสัญญาณว่า
อ่
สัญญาณ
โอเคให้กลับมาหาลุงแล้วคุณลุงกลับมาแล้วอะไร
า
อืม
อย่างเงี้ยก็คือมาไม่ทันตัวแม่ก็คือเสียไปส่วนลูกก็คือแบบก็ร้องไห้แล้วก็แบบพยายามฟังว่าแบบเมื่อไหร่จะมีเสียงแคนของคุณลุงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยครอบครัวของอีกตัวละครหนึ่งก็เป็นตัวละครผู้ชายตอนเด็กๆอะไรก็มาแล้วคือเหมือนพ่อแม่ของตัวละครผู้ชายก็คือแบบเห็นว่าเอ้ยน่าสงสารก็
อืม
อยู่คนเดียว
เลยเอามาเลี้ยงดูเป็นลูกใช่ก็เลยกลายมาว่าทั้งนางเอกแล้วก็ตัวผู้ชายก็เลยเติบโตมาด้วยกันแล้วคือโตมาเนี่ยผู้ชายก็เป็นแบบคณะที่แบบว่าสู้อ่ะฉันสู้เพื่อคนจนอ่ะ
อืม อ่า อ่า
เออ
นางเอกก็คือมีความแบบเป็นห่วงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ค่ะเราก็เลยมีเพลงว่าเล่นแต่
อืม เนื้อเรื่องย่อๆสเคป แต่
เล่นแต่แต่ตุแลตุเล่นแต่
จะบอกว่าสมัยก่อนมันมีแบบเพลงที่เกี่ยวกับลำน้ำโขงหรืออะไรแม่น้ำโขงเยอะมากเป็นหัวข้อที่กูรู้สึกว่าอุ้ยเรื่องนั้นก็อยากพูด
เยอะมาก จริง
เรื่องนี้ก็อยากเล่าแบบ
กูมีเรื่องเยอะมาก
เยอะ
จริงๆมันมีอีกเรื่อง
เหมือนกัน
มาก
หนึ่งด้วยที่กูเอามาที่นางเอกเป็นแบบหน้าฝรั่งฝรั่งอ่ะ
ที่เวียเล่น
ใช่เรื่องนั้นตอนแรกฉันก็เอามา
มันบ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอายสั่นมึงกูจำเพลงเขาได้
นั่นแหละ
ตู้คาราโอเกะเคลื่อนที่เราชอบ
รักริมฝั่งโขง
<laughs>
เออ
กูเพราะว่ากู search อยู่เมื่อคืน
แก้ว เออกูตั้งเพลงที่กูร้องเมื่อกี้เป็นเสียงรอสายจ้ะ
ฮะ
เฮ้ย
แต่ก่อนนะ
สมัยก่อน
อืม
สาวหัวใจ
อินสุด
ใจน้องก็มีแต่อาย
กูเชื่อแล้วว่ามึงเอาเพลงไปประกวดร้อง
ๆเออมีฉากที่
ฉากตาตึงใจ
ในตาตึงใจ
ตอนที่นางเอกกับพระเอกกอดกันเป่าแคน มันโรแมนติก
ก็การเป่าแคนอยู่ริมแม่น้ำ
ฟังแน่เพลงแคนลำโค้งเนี่ย
นี่
เห็นไหมแล้วเขาก็ยืนเป่ากันนี่เห็นไหมอุ้ยยืนเป่า
<laughs> ยืนเป่าแคน ด้วยกัน ก็ไม่ดีอยู่ดี
เอ๊ะเอ๊ะ
เรื่องนี้ก็คือภาพจำของเราก็ต้องเป็นตอนที่นางเอกกับพระเอกก็คือกอดกันแล้วก็แบบเป่าแคน
อืม
กูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลำบากขนาดนั้น
สอนไง สอนเหมือนพระเอกคงสอนนางเอกเป่าแหละ
ใช่นางเอกแบบถือแล้วพระเอกก็อ้อมมือมา
อืม
แปลกนิดหน่อยแต่ตอนนั้นมัน
<laughs>
แปลกนิดหน่อยหมายถึงว่าถ้าในตอนนี้เราคิดแล้วเออดูแปลกนิดหน่อยแต่ว่าถ้าในตอนนั้นแบบ
น่ารักฉากจิ้นเลยนี่ฉากจิ้นเลย
โอ้ยน่ารัก น่ารักจ้า
เออ
ค่ะ
เล่นแต่
อ่ะมาที่เรื่องแรกของไอร่าบ้าง คือจริงๆเรื่องเนี้ยเขามีเอามารีเมคทำใหม่ แต่ว่าอันนี้เราจะพูดในแบบว่าเวอร์ชั่นพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจเท่านั้น
เท่านั้น ซีศิวัฒน์เท่านั้น
เท่านั้น ต้องสะกิดใจเท่านั้นอู้ซีศิวัตรคือกูแบบว่า
ใช่ต้องสกิด
เออรักนะคะ <laughs> เด็ก
อย่างนี้
เข้าใจเปล่า
แล้วนุ่นวรนุชเป็นนางเอกอีกแล้ว
ตลอดไป
ตลอดไปเรื่องนี้บอกก่อนก็คือเรื่องคมไฟค่ะ
ควงมาแล้วไม่มึงร้องได้เปล่า
เฮ้ยไม่ อัคคีปักษาอะไรปะ
หักคีปักษานะ
อัคคีไม่ได้
อัคคีปักษานาคาพ่นไฟ
ไม่แต่ต้องบอกว่าสมัยนั้นมันฮิตมากจริงเพราะเด็กผู้ชายทุกคน
ไม่ใช่ผู้ชายค่ะกูกับน้องตีคมแฝกด้วยกันค่ะ
สื่อ พยายามลงสิง
เออพยัคฆ์
พยัก
คอน
ลมสิงคอนที่เป็นชื่อที่เราพูดกันคือเป็นชื่อท่าไม้ตายในการแบบเล่นเพลงคมแฝกกู
ลมสิงคอน ใช่
ชุ่ง
อืม
หักปีกปักษานาคาพ้นไฟคมจากนารายพยักล้มสิงขอนสถานบำพศตึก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 
นาคาพ่นไฟคมจากนารายณ์พยัคฆ์ลมสิงขอน
ตึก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 
พญายมขมธรณี
ตึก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 
อัคคีศาสตร์แสง ในยุคนั้นคือมันแบบแมสสุดๆคือใช่มัน
มันแม้สุดๆใครๆก็ต้องดูอ่ะ
อยากขออนุญาตเล่าเรื่องย่อนิดนึง <laughs> เพื่อให้ทุกคนอยากรู้ว่าเอ้ยมึงอินอะไรกันขนาดนั้นหรอ
คมแฝกอะไรเอ่ย
คมแฝกอะไรเอ่ยคือจะเล่าให้ฟังคือเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นที่
เกิดขี้
อืม
เกิดขึ้นที่เมืองพลเมืองพลเป็นเหมือนอำเภอหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นคือพระเอกจะชื่อว่ากัน
กัน
เกรียงไกรกับแสนราชสีห์นะ
อ่ะ นี่ AKA
กันเกรียงไกรคือแสดงโดยพี่ป๋อนะทูสกิดใจแล้วเสร็จแล้วแสน
อืม
กินอะไรนะ
ละ สกิดใจ
<laughs>
แล้วแสนราชสีห์แสดงโดยพี่เคลลี่ธนภัทร
แล้วสองคนนี้ก็คือคนหนึ่งเขาที่ดีกับฉัน เข้าใจเปล่า
ฉันเลือกไม่ได้
คือจริงๆในเนื้อเรื่องเหมือนเขาเป็นแบบลูกศิษย์ครูคนหนึ่งที่สอนคมแฝกเป็นศิษย์เอกอะไรเงี้ยทั้งคู่แล้วก็แบบในตอนเด็กอะก็คือเป็นแบบ
อืม
feel เพื่อนรักกันเลยแต่ว่าในส่วนของแสนราชสีห์อะคือพ่อเขาจะเป็น feel เหมือนนักเลงคุมเมืองพลอะไรเงี้ยพอเหมือนได้โตขึ้นปุ๊บไอตัวของพระเอกที่เป็นชื่อกันเกรียงไกรเขาก็ได้ไปสอบตำรวจแล้วเขาก็ดันสอบติดพอเขาได้เหมือนปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจปุ๊บมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาจะต้องเหมือนไปบุกจับปราบผู้ร้ายอะไร
อืม อืม
feel นะอะไรเงี้ยแล้วหนึ่งในคนนั้นที่เขาไปปราบก็คือเป็นพ่อของแสนราชสีห์
อ่า
ก็เกิดการปะทะแบบดุเดือดกันขึ้นแล้วเหมือนมันก็มีฉากที่ทำให้ตัวกันเขาต้องยิงแบบเหมือนแบบมีการต่อสู้กันเขาก็เลยยิงฆ่าผู้ร้ายคนนั้นแล้วคือผู้ร้ายคนนั้นคือพ่อของแสนราชสีห์แล้วเหมือนแสนรู้เรื่องว่าแบบคนที่ฆ่าแค้น
อืม พ่อ อ๋อ ก็คือเหมือนแค้นแค้นแบบแค้นไปแค้นมา
หลังจากตอนแรกเป็นเพื่อนรักกันก็เลยแตกหักเป็นจุดแตกหักตรงนั้นเลยแล้วแสนด้วยความที่เขาอะก็มีอำนาจมี
อ๋อ
back อยู่บ้างอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบสร้างสถานการณ์ที่ทำให้กันอะเหมือนรับผิดเรื่องเหมือนแบบอะไรสักอย่าง something ซึ่งจำไม่ได้จนกันต้องไปเข้าคุกแล้วก็แบบติดคุกอยู่หลายปีจนกระทั่งเหมือนมันมีปีนึงที่แบบเขาโดนปล่อยตัวพ้นโทษออกมาแล้วเขาก็กลับมาที่เมืองพลอีกครั้งมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องคมแฝกก็แบบว่าเกิดเรื่องกลาหลขึ้นเพราะในตอนนั้นอะแสนราชสีห์อะเขาแบบคุมเมืองพล
อืม อ่า
เขาคุมเมืองพลอยู่
มันเล่าเหมือนมันอยู่ที่เมืองพลนะ
เมืองพลมีจริงไหมกูเชื่อละมีจริงจริงเหรอ
มีจริงมีจริงเขายกของจริงเลยแต่หมายถึงว่าเรื่องไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าเขายกสถานที่จริง
ว้าว
อืม
มาแต่ในตอนนั้นนะคือแสนนะเขาคุมเมืองพลอยู่แล้วพอเหมือนกันที่เขาเป็นแบบ
มึงเป็นผู้กำกับปะเนี่ย
เป็นคู่ กลับมาที่เมืองพลมึงคิดดูว่าแบบเมืองพลมันก็เลยลุกเป็นไฟ
เอ้ยก็เลยมีกงจักรนะอะไร
มันก็เลย Ida ไม่ได้ดูเวอร์ชั่นที่พี่หมากปริญเล่นว่าเขาแบบมีการดัดแปลงอะไร
กูดูแต่ว่ากูเหมือนดูแค่ในแบบเหมือน cut scene อะไรเงี้ยแล้วภาพจำของเวอร์ชันใหม่คือที่พี่กอดพูดว่าชิบหายหมดแล้ว
เออชิบหายหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว
อ๋อพี่กอดไปเล่นตัวพี่เคลลี่ใช่ป่ะ
เออ
เหมาะนะซึ่งเหมาะ
จริงเหมาะเลย
เหมาะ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 
จริงถ้าเกิดใครที่ได้ดูเวอร์ชันใหม่อะมาเมาส์หน่อยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าเนี่ยไม่ได้ดู
ตอนนั้นอะ อืม
ใช่
เลย
จริงไม่ดูแบบ
ใช่ไม่ได้ดูเลย
cut scene
คือจริงๆมันเป็นซีนที่เหมือนแบบจำไม่ได้ว่ามันเป็นในโรงสีหรือโรงข้าวหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าเขาต่อสู้กันแล้วมันก็มีท่าอัคคีศาสตร์แซงแหละ
ใช่กวาด
คุกวาด
เขากวาด
เขา
แล้วมันเป็นไฟ
จ้ะ
กวาดกูประทับใจคือมันมาก
มาของไหนนะคะเรื่องแรกก็คือดั่งดวงหฤทัยกูเชื่อว่าใครก็ดู
ที่สุด พวกกูดูเถื่อนเลยอะ
อ๋อ
คมแฝก นี่
มึงดู
แต่มึงเป่า
มาดั่งดวง
มาเป็นแบบ
แคนได้อยู่
ถ้ามึงเป่าแคนนะ
แล่นแต่
มึงไม่ดูกันเหรอดั่งดวงหฤทัย
ดู
ดูจ้ะ
ขวัญ
อ๋อ
ฉันร้องเพลงประกวดด้วย
ใช่ไหม
กูดูตั้งแต่วันแรกที่เขาออกแล้วกูก็จำได้ว่ากูชอบซีนเปิดมากมันเป็นแบบเหมือนแผนที่ซูมไปแต่ละว่าเมืองนี้มีเจ้าหญิงองค์นี้แล้วฉันแบบโอ้ว้า
ใช่ ใช่มันเหมือนในการ์ตูน
วมันรอด
เออมึงร้องเพลงรอเลย
เนี่ยเออ
แต่ช้ำเอา
ที่ฉันชื่นว่า
กูร้องผิดเหรอ
เออ
ไม่ใช่ลำธา
ไม่ใช่ลำธาร
ร
เออ
แต่ไหลผ่านหัวใจ
เออ
<laughs> มึงแบบว่าเพลงมันเพอมากนะคือแบบ
ใช่ใช่
ใช่
ใครๆก็ต้องลองว่า
สมัยนั้นเพลงประกอบคือแบบมันคือที่สุด
จริงเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ละครดังด้วยนี่รู้สึกนะ
อืมใช่เอาเรื่องย่อกันละกันก็คือมีเจ้าหลวงรังสีมันที่รับบทโดยพี่เวียนะคะก็คือเขาเป็นคนที่เหมือนมีข่าวลือว่าเขาเป็นคนที่แบบโหดเหี้ยมเมืองเขาที่ชื่อเมืองว่ากาสิกเป็นเมืองที่แบบทรงอิทธิพลแบบล่าตาม
ใช่
อืม
แคว้นต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบมีชื่อเสียงที่ไม่ดีว่าแบบเป็นคนโหดเหี้ยมอะไรเงี้ยเขาโดนจับแต่งงานกับเจ้าหญิงมณิสลาที่รับบทโดยรถเมย์เจ้าหญิงมณิสลาเนี่ยเขาเหมือนได้ยินข่าวลือเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากแต่งงานกับแบบเจ้าหลวงที่โหดเหี้ยมขนาดนั้นเขาก็เลยหนีการอภิเษกสมรสแล้วเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าฟ้าทยุติธร
อืม อืม อ่า เออเออ
โอ้โหชื่อ
โอ้โหชื่อ
ก็คือพี่นิวแล้วเหมือนเขาก็แบบพัฒนาความรักกันไปอะไรใดๆนะคะแต่ว่าเจ้าฟ้าทยุติธรเนี่ยเป็นพี่ชายของเจ้าหญิงทัศสิกา
อืม
อ่า
อืม
ก็คือพี่ขวัญอุสามณี
ขวัญอุสามณี
เออสวยมาก
นั่นแหละแล้วเหมือนขอเรียกเป็นชื่อจริงๆเขาเลยแล้วกันนะพี่เวียเขาก็แบบโกรธว่าทำไมพี่รถเมย์ถึงหายไปจากการ
เออ
เออ
แต่งงานแล้วเหมือนแบบก็ไปรู้ว่าแบบก็ไปอยู่ได้รับความช่วยเหลือจากเมืองนี้เขาก็เลยขอให้ส่งคนอื่นเป็นตัวประกันอะไรเงี้ยก็เลยส่งน้องสาวไปแทนเป็นความรักวุ่นๆ
อืม
เลิศนะส่งน้องสาวไปเลย
ของสามเมือง
เออ
เอาผู้หญิงคนนี้ไว้แล้วเอาน้องสาวกูด้วยจ้า
เอาน้องสาวไปนั่นแหละงงเลยจริงแล้วมันก็จะมีเรื่องการเมืองด้วยนิดหน่อยบาง
เออ
แล้วความเจ้าหญิงอะมึงความชุดอะมัน
อืม
ๆใช่กู
ใช่
เวอร์
ชอบ
ใครๆก็อยากเป็นขวัญตอนนั้น
ใช
แต่ตอนนี้ภาพจำคือมันจะมีเวอร์ชันใหม่ที่มีคิมเบอร์รี่
่
ใช่ใช่กำลังจะบอ
เล่นใช่ปะ
และ
กู
กว่า
ที่เป็นฉัน
ซีนที่กูจำได้ก็คือซีนที่เขาเปิด
เป็นฉากสีเขียวเขาปล่อยลงทีวีแบบโดยที่ลืมตัดต่อว่าพอเปิดมาแล้วต้องเป็นห้องใต้ดิน
เปิดอะไรขึ้นมาแล้วเป็นฉาก green screen
แรงมา
จริงแต่ว่าเหมือนพอเขาเอาเข้าแพลตฟอร์มอื่นเขาก็ไปตัดเอาเทป
ก อ๋อ
เอ็นดูเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
ที่ตัดต่อจริง
เออ
คือกูจำไม่ได้ว่ามันจริงไหมที่กูจำได้นะมึงแต่ว่ามันเป็นฉากที่พี่รถเมย์คือตัวละครของพี่รถเมย์เนี่ยเขาจะใส่ชุดที่น่ารักกว่าเจ้าหญิงทัศสิกาคือเขาจะแบบมีความแบบเป็นสีฟ้าสีชมพูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็วิ่งเหมือนเขาก็คงกำลังวิ่งหนีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปเจอแบบพี่นิวพอดีแล้วเขาก็แบบ
อืม อืม
หลับได้พอดี
อ๋อ โอเค
เสมอมา
อะไรอย่างนั้นนะคือแต่ว่ามันจำแบบเป็นฉากแบบจริงๆไม่ได้นะว่ามันนานมาแล้ว
มึงแล้วตอนนั้นอะชอบทรงผมทุกคนมาก
ใช
ใช่แล้ว
เพราะว่ามัน
่
พี่รถเมย์เขาจะมีความแบบ
จะมีหน้าม้าแบบ
อืม
หน้าม้าแบบบางๆอย่างเงี้ยหน้าม้าซีทรู่นิดนึงอะ
ใช เออ
ลอนๆเบาๆ
แล้วกูเจ็บปวดมากเพราะกูผมฟู
เหมือนกันตอนนั้นกูคือกูเป็นได้แค่นั่นจ้าแก้วหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยคนที่บ้านชอบบูลลี่ตลอดอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆเสียใจ
เฮ้ย
เออเป็นไม่ได้หรอกนะเจ้าหญิงอย่างเงี้ยเธอนู่นจ้าจากต่างวงตอนเช้าจ้า
เจ้าหญิงเหมือนกันอย่ามารู้
เจ้าหญิงเหมือนกัน
เออ
บูบี้ไม่ได้เจ้าหญิงเหมือนกัน
แถมละครยาวด้วย
เออ
เออ
3 ปีตั้งแต่กูมต้นจนจบมต้นอะ
แก้วหน้าม้าขึ้นเรือนสาม
ดวงน้อง
ดวงน้อย ยังไม่มีรอยดังพลอยพี่จ๋า เราไม่เป็น
ทำไมมึงรีบร้อง
ก็คือเรื่องนี้นะคะก็คือมนรักลูกทุ่ง2548 เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องราวความรักของคลาวที่รักอยู่กับทองกวาว
อ่า
เออ
เออไม่ต้องบอกก่อนป่ะว่าจริงๆมนต์รักลูกทุ่งมีหลายเวอร์มากแต่ว่าเวอร์ชันที่ตู่ยกมาก็คือจะเป็นพี่ป๋อณัฐวุฒิ
ใช่มีหลายเวอร์ชัน สองคนนี้รักกันแล้วคือผู้หญิงอ่ะบ้านรวย
อืม
อืม
ผู้ชายบ้านจนมีหนี้พ่อแม่ก็เลยแบบไม่ชอบคลาวก็ต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งหมด
อ่ะ
นี่คือเรื่องเดียวที่สิบหมื่นสิบหมื่นนะ
ใช่ สิบหมื่นสิบหมื่น
ใช่ 10
กูชอบ
สิบ
หมื่น 10
มาก
หมื่น
หมื่น10หมื่นนั่นแหละเรื่องนี้ก็คือเลิศมากแล้วก็ซีนที่เราจำมากๆก็คือซีนนี้เลยที่เขามาร้องเพลงจีบกันจ้า
เออตรงแบบมา
อืม
เนี่ย
หน้าต่างหนึ่ง
จริงเนี่ยความเลิศอะก็คือนางเอกต้องแบบม้วนจอตรงนี้
เออใช่
จริงแล้วช่วงนั้นใครๆก็ทำ
ตอนนั้นใครๆก็ต้องมา <laughs> ทุกคนต้องบนจอกับทำเป็นกระบังอย่างเงี้ย
มีอิทธิพลสุด
แล้วม้วนจอตรงนี้ปุ๊บแล้วก็แบบใส่เสื้อลายดอกอะไรอย่างงี้เขาร้องกันเองอะนางเอกนางเอก
เออ เออ เออ
ๆอืม
นางเอกนางเอกอะไรนางเอกพระเอกดู
นางเอกพระเอก
แล้วมึงดู
เรารู้สึกว่าในยุคสมัยนี้มันไม่ได้มีแล้วอ่ะ
เออแล้วคงไม่อินแล้ว
สี่ห้องหัวใจน้องให้ใครเช่าไม่มีใครเป็นเจ้าข้าวเจ้าขอ
เออ เออ
ง ต่อพี่กลัวกลัวกลัว
พี่ มึงรู้ไหมว่าจริงๆมันมีอีกเรื่องนึงที่ตอนแรกกูจะยกมาพูดคือเรื่องเพลงที่มันร้องไอเนี่ยคะแนนเต็ม 100
เต็มหนึ่ง
100
มันไม่ใช่ชื่อสาวน้อยบ้านนามันชื่อมนรักอะไรสักอย่างอะ
ใช่อันนั้นกูก็ชอบมาก
เวทีที่มันแบบว่าประกวดร้องเพลงอ่ะ
ท้องนาอิน
เออ
ใช่
คอนเสิร์ต
ใช่
ส
น่ะ
กูก็ชอบเหมือนกัน
ดิ้งสะเดิด
อ่ะสดิงสเดิร์ด
สดิ้งสะเดิด วันนี้ก็คือลิขสิทธิ์บาน
เหนื่อยวะ
อ่ะไปต่อของ Ida เรื่องต่อไปก็คือเรื่องเบญจาคีตาความ
อยู่
อืม
รัก
แล้วเรื่องนี้มันอยู่แล้ว
ห้าคู่ป่ะห้าคู่
เปรียบกับยุคสมัยเนี้ยเบญจาคีตาความรักเหมือน feel ฮอร์โมนเป็น feel เอานักแสดงที่เป็นวัยรุ่นในยุคนั้นแล้วก็มาเล่นแบบเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เหมือนแบบคนเราอิน
อืมอืม
ดังมากอ่ะ
ไปด้วย ดังมากเป็นละครที่ปั้น ดาวรุ่งอะเชียร์ที่คำพรซีศิวัฒน์มีพี่แตงโมก็เล่นเรื่องนี้มี
ใช่ ใช่
มีทั้งห้าคู่
ไผ่พาทิตย์ฉันกรี๊ดเข้ามาฉันรักพี่ไผ่พาทิตย์
น้ำ
น้ำและพี่พัด
น้ำใช่น้ำและพี่พาร์ททุกคนอยู่ในเรื่องนี้อยากจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังเรื่องย่อ
อืม
โดยเรื่องนี้อะไรนะ
อย่าเลย
ย่อ
<laughs> จบ
ก็คือเกิดจากเจ้าจอมเจ้าจอมคือชื่อของพี่เชียร์ที่คำพรที่เล่นในเรื่องนั้นเจ้าจอมเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนเป็นลูกเจ้าของร้านขายโลงศพตัวละครเนี่ยคล้ายๆมึงจะมีความแก่นๆนิดนึงแล้วที่บ้านอยากให้
อืม
feel แบบเรียนไทยๆเขาจะให้เหมือนเรียนดนตรีไทยแต่มึงก็จะมีความแบบอุ้ยชอบในแบบว่าดนตรีสากลอะไรอย่างงี้
เออเอ้ยเหมือนจริงด้วยลืมกูลืมแล้วเนี่ย
ใช่ว่าเหมือน แล้วทีเนี้ยเจ้าจอมเขาก็เลยเหมือนแบบถึงวัยที่เขาต้องเข้ามหาลัยใช่ปะเขาก็อยากไปอยู่ชมรมที่เป็นชมรมดนตรีที่มันมีตัวป๊อปแบบว่า
เออ
3คนที่สาม
สามสาว
ตามสาวนั้น
สาวที่ค่ะแล้วเขาก็แบบที่เขาร้องเพลงอ่ะวันไหนก็ไม่ว่างวันนี้
วันนี้
วันนี้
ก็ไม่ว่าง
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 เช้าสายไปก็ไม่ว่าง
ไหนโมงก็ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
ก็จะมีพี่อิมแล้วก็พี่แตงโมอะไรประมาณนี้ที่มันเป็น3คนนั่นแหละแล้วนอกจาก3คนนี้ปุ๊บเขาก็ไปเจอกับแก๊ง5หนุ่มสุดหล่อก็คือเป็นพระเอกของเรื่องที่เขาจะเล่นดนตรีแล้วเขาก็ร้องเพลงด้วยกัน
ตั้งวง
feel F4 สุด
ใช่ใช่พอเขาไปถึงปุ๊บเขาก็ได้เจอเพื่อนๆหลายๆคนก็เกิดเป็นเรื่องราวเหมือนแบบว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวแบบที่ใช้ดนตรีเป็นตัวเชื่อมสื่อในเรื่องราวของละครเรื่องนี้
ๆอืม
เรื่องนี้เพลงเพราะมากเพราะหลายเพลงมากมันติดหูอ่ะจะบอกว่ายุคนั้นกูจำได้ว่ากูซื้อซีดีละคร
ใช่
เขามีซีดีเพลงกูซื้อซีดีเพลงละครเรื่องนี้
เพราะว่าเราเปิด YouTube ไม่ได้เหมือนสมัยนี้ไงมึงซีดีเต็มบ้านตอนนั้นอะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่กูรอดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะตอนวันเสาร์อ่ะ
ใช่ตัวละครหลักเขาใช้13คนเลยนะเว้ยฉากที่เป็นฉากที่อยู่ในความทรงจำนี่คือมันเป็นฉากที่อยู่บนเวทีมหาลัยแล้วเขาก็ร้องเพลงเมื่อเรามีกันมีความฝันมีดนตรี
ใช่ มีดนตรี
อุ้ยมันอีอะไรในตอนนั้นคือเพลงเพราะจังเลยแล้วเขาร้องกันเองจริง
อ่ะเรื่องต่อมาของไหนนะคะชื่อเรื่องว่าเกมร้ายเกมรัก
กูไม่ได้ดูเพราะมันอยู่ช่อง3
ซึ่งจริงๆแล้วเราโตมากับละครช่อง7แต่มันจะมียุคนี้แหละยุคช่วงเนี้ย
ยุคหลังจากสี่หัวใจแห่งขุนเขา
กูดูช่อง3มาเลยตลอด
ใช่หลังจากนั้นกูก็ดูช่องสามเลยเพราะว่าฉันอยากแบบว่ามีชื่อที่คล้องจองเหมือนนั้นแบบอะไรแบบนั้น
<laughs> เรื่องสั้นๆก็คือพี่ยาย่าเขาประสบอุบัติเหตุทางเรือทางน้ำเขาก็เหมือนแบบลอยมาติดเกาะที่สายชนอยู่
อืม
แล้วเหมือนความทรงจำเขาก็เสื่อมเหมือนกลายเป็นเด็กเลยคือไม่ใช่แค่ความทรงจำหายไปวิธีการใช้ชีวิตอะเหมือนต้องเริ่มเรียนรู้ใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความน่ารักน่ารัก
อืม
ใช
แบบ
่
นางฟ้าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมากมึง
คือนางฟ้าอันนี้ไม่ได้เป็นชื่อเขาจริงๆใช่ปะ
ไม่ได้ใช่คือเหมือนว่าคนที่เกาะตั้งให้สายชนเขาก็ให้มาอยู่บ้านอะไรเงี้ยเลี้ยงแล้วจนแบบเกิดความรักแต่งงานกันในเกาะจนบ้านของนางฟ้าที่กรุงเทพอ่ะคือ
ไม่
อืม
จริงๆนางฟ้าเป็นคนรวยเป็นลูกเศรษฐีเหมือนเขาก็ตามหานางฟ้ากันแบบทั่ว
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าอยากได้มรดกคือไม่ได้ตามหาด้วยความรักอ่ะอีตัวพี่สาว
อืม
ตอนแรกมันดีใจแหละที่นางฟ้าหายตัวไปอ่ะ
อืม
แต่ว่าแบบเหมือนนางฟ้าเป็นคนเดียวที่จะได้มรดกเพราะจริงๆนางฟ้าเป็นลูกสาวคนเดียวพี่
อืม
อ่า
เป็นแบบลูกบุญธรรมอะไรเงี้ยก็เลยต้องเอานางฟ้ากลับมาเพื่อที่จะแบบมาเซ็นเรื่องมรดกอะไรเงี้ยแล้วพอตามหาเจอมาแบบลักพาตัวกลับไปอ่ะกลับไปก็ไปรักษาโดยการแบบกระตุ้นใช้ช็อตไฟฟ้าอะไรเงี้ยจนแบบนางฟ้ากลับมาจำได้ชื่อจริงๆชื่อฟาราดามั้งคะจำไม่ผิด
อ่า อืม เอ้า ก็ชื่อแบบ
คือแบบก็ละคร
ก็คล้ายๆกัน
คล้ายเออ
อ่ะ นั่นแหละตัวละครฟาราดาก็จำได้แต่ว่าความทรงจำที่อยู่ในเกาะหายไปหมดเลย
อ่
ก็คือ
เศ
า
เหมือนแบบ
ร้าไหม
เศร้าไหมสายชนอ่ะแล้ว
เออ
แล้วมึงตอนนั้นเขาน่ารักกันมากเขาแบบว่านางฟ้ารักสายชนนะ
สงสารสายชน
เออ
จริง แบบอย่างนั้นเลยสายชนก็ดีใจนะที่แบบว่าได้รักนางฟ้าเหี้ย
น่ารักมากมึงมันน่ารักมากเป็นละครที่กูดูแล้วกูแบบ
จริงทะเลสีดำมาเบอร์
อ๋อเป็นเพลงอันนี้ด้วยว่าเจอรักเธอไปจน
ใช
ใช่
ตายทั้งหัว่ใจ
แล้วก็
ทะเลสีดำนี่มาเลย
เลยสนุกมาก
คือพระเอกอ่ะเขาก็เหมือนมาตามหานางฟ้าที่กรุงเทพอะไรเงี้ยแต่ว่าหาไม่เจอก็คือคาดกันอะไรเงี้ยแล้วก็เงินหมดก็เลยกลับบ้านแล้วทีเนี้ยเหมือนมีเศรษฐีที่เรือล่มเหมือนกัน
พล็อตละครอีกแล้วมึง
ใช่แล้วก็มาติดเกาะแล้วแบบสายชนก็ช่วยไว้พอช่วยไว้เหมือนเขาก็เป็นมหาเศรษฐีเขาก็เลยเอาสายชนเนี่ยไปอยู่อเมริกาด้วยกัน
ละครสุดๆ อ่า
นี่เป็นไงล่ะมึง
นี่แล้ว ก็คือหลังจากนั้นก็คือพระเอกก็กลับมาเป็นนักธุรกิจหนุ่มอ่ะมึงคือเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็มาเจอนางฟ้าพระเอกจำได้แต่ว่านางฟ้าจำไม่ได้แล้วพระเอกมันก็เสียใจบวกกับจะประชดนึกออกไหมว่า
อ่า ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราว
ก็คือทิฐิเยอะอีกก็เลยเกิดมาเป็นเรื่องราวให้วุ่นวายนะคะเอาเรื่องนี้มาเพราะว่าเขาแต่งงานกันแล้ว
โอ
น่ารักน่ารักมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะสาวน้อยอ้อยควัน
้ หืม กูเกือบแล้วกูมีเพลงอีกแล้วมี
2548
2,000 เท่าไหร่นะ
เพลงอีกแล้ว
48จ้าเปิดหม้อไม่
ไม่มี
มีข้าวสุก
หันมาเปิดกระปุกไม่มีไม่มีข้าวสาร
เพลงมันปังจริงตอนนั้นเรื่องนี้นะคะเราชอบมากๆเพราะว่าเพลงเนี่ยแหละเราก็คือด้วยความที่มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กของเราอะไรเงี้ย
มันคือละครเย็นปะ
มันคือละครเย็น
เรื่องย่อก็คืออ้อยควันเป็นธิดาเจ้านางจากแคว้นเล็กๆอีกแล้วที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดทำให้เธอต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ที่แท้จริง
จำได้ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปอยู่ในแก๊งขอทานแล้วก็ต้องแบบ
มึงว่าไง
งงไหม
มึงว่าไงอ่ะ
ละครสุดถูกแบบกดขี่ข่มเหงแล้วซึ่งนางเป็นขอทานตัวป๊อปอะไรปะก็คือแบบหาเงินได้เยอะเพราะว่าร้องเพลงเพราะทีนี้นางก็เลยแบบถูกกดขี่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยตัดสินใจหนีมาอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าซึ่งชีวิตก็คือเริ่มดีขึ้นแล้วก็มีพ่ออุปถัมภ์ส่งเสียให้เรียนนางก็ไม่เคยได้พบกับพ่ออุปถัมภ์ของนางอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้รู้จักกับณัฐธรซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนุ่มสุดเนียบที่เธอเรียนอยู่ซึ่งความหวังดีจากเขาก็ทำให้ทั้งคู่สนิทสนมขึ้นจนเกิดเป็นความรักซึ่งมึงจริงๆแล้วถ้ามันเกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือมึงโดนดราม่าแน่
อืม อืม อ่า จริงยุคนั้นนะคือละครมันไม่
เออสุดๆใช่
make sense มันไม่อิงความ
ใช่
มัน
make sense อยู่แล้ว
ไม่มี
จำเลยรักอ่ะกูโดนทุบโดนตีขนาดนั้นอ่ะมึงยังจะรักเขาไหม
อืม อืม
จริง
ฮะมึงกักขังหน่วงเหนี่ยวกลัวเจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่อ่ะ
คุกคามสุดๆ
<laughs>
นั่นแหละทุกคนนี่ก็คือความไม่ make sense
ในยุคสมัย
ใน
ในยุคนั้น
ก่อน
ยุคตอนนั้นแต่ว่าอันเนี้ยคือที่เราหยิบมาเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเพลงอะมันเป็นที่จดจำของเราแล้วมันก็เป็นซีนในวัยเด็กที่เราเห็นนางเอกที่แบบนั่งขอทานแล้วก็แบบร้องเพลงอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นความทรงจำในวัยเด็กที่แบบเพลงมันเลิศ
ซีนที่เปิดหม้อไม่มีอ่ะเราทุกคนนั่งขอทานแล้วก็เปิด
ใช่
เปิดหม้อไม่มี <laughs>
หม้อไม่มีมึงแล้วนั่งเหมือนเราตอนนี้แล้วเรา
นั่งท่านี้แหละ
เปิดมาเนี่ย
เปิดหม้อไม่มี แล้วมันจะต้องมีคนใส่แว่น
ใช่
และเรื่องต่อไปของ Ida นั่นก็คือสาวน้อยในตะเกียงแก้ว
จริงไหมจ๊ะ
ซึ่งไม่ใช่เวอร์ชันใบเฟิร์น
เพราะว่าจริงๆเวอร์ชันใบเฟิร์นมันคือชื่ออสูรน้อยในตะเกียงแก้ว
เออ
ใช่
มีความแบบว่า
เปลี่ยนพล็อตเล็กน้อย
เปลี่ยนพล็อต
แต่ว่าคุณยายเป็นคุณยายคนเดิม
คนเดิม
ใช่แล้วพระเอกก็พี่ป๋อยังอยู่กับเราพี่ป๋อ
แต่นี่แบบเวอร์ชันเก่ามาก
มากชอบมากเจ้านายคะเจ้านายคะว่าไงนี่
นี่
มันก็จะมีเสียงแบบว่าไง
กูอยากมีห้องแบบในตะเกียงมันหนีออกจากโลกภายนอกดี
มันเลิศ
เหมือนมันจะไม่ใกล้ไม่ไกลกับ2002ราตรีด้วยมือก็2002ราตรีปุ๊บกูว่าโอ้ยอยากแบบ
อยากเป็นจีนี
อยากเป็นจินนี่ฉันต้องใส่เสื้อเอวลอยจ้าแล้วก็ใส่กางเกงพองๆ
่ เออ ช่วงนั้นเด็กๆใครก็ใส่
ฉันต้องได้ใส่เพราะว่าทุกคนต้องได้เต้นแล้วก็เต้นท่านี้
ใส่ออกไปเที่ยวไง
เรื่องย่อคือเหมือนพี่ป๋อณัฐวุฒิน่ะเขาก็เป็นผู้ชายธรรมดาเหมือนกำลังตกงานแบบอยู่ก็เหมือนแบบเดินไปแล้วเหมือนเจอคนแก่ๆแล้วเหมือนไปช่วยอะไรสักอย่างเขาไว้แล้วเขาก็แบบว่าอุ้ยพ่อหนุ่มนี่ใจดีจังเลยจิตใจดีอะไรอย่างงี้ยายไม่มีอะไรตอบแทนเลยแต่ว่ามีตะเกียงอันนี้ให้ก็เลยให้เอาไปเก็บแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยป๋อก็งงว่าแบบตะเกียงอะไร
อืม อืม <chuckles> ตะเกียง
อะยัง
ให้มา ไออย่างกา แต่ในตะเกียงนั้นก็คือมีจินนี่เป็นแม่มดน้อยนะจ๊ะอยู่ในนั้นจำไม่ได้ว่าถูตะเกียงหรือเปล่าเหมือนเป็น
อืม
feel
อืม
ถูตะเกียงหรือว่าเรียกอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วพอเหมือนออกมาปุ๊บก็แบบมีแม่มดอยู่ในนั้นเหรอ
เออ
เออ
อะไรอย่างงี้แล้วก็เกิดแบบว่าเหตุอลหม่านนู่นนี่นี่นั่นแต่ว่า
เขาก็จะมีแม่มดตัวดีตัวร้ายมีแบบ
ใช่ ตัวจินนี่ก็คือพินแคทอะใครที่ทำให้เขาออกมาจากตะเกียงได้คือต้องเป็นเหมือนเจ้านายเขาแล้วเขาก็จะแบบรักเขาจะมีความแบบ
เทิดทูน
เทิดทูนแบบเจ้านายค่ะแบบว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวจะทำให้หมดเลย
อืม
อืม
คือมันเป็นความน่ารักมากฉากหนึ่งที่เป็นฉากในแบบในความทรงจำมากๆก็คือคุณยายทาฮิราเขาลงไปว่ายน้ำในกาแฟ
น่ารัก
อ๋อ
เป็นแก้วกาแฟของพระเอกมันเป็นฉากที่แบบว่าตลกจังเลยตอนนั้นดูตลกอะไรที่สำคัญคือแบบอีกตัวหนึ่งที่ถ้าสมมติไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้คืออิชิเคน
อีชิเก้น
อีชิเก้นอยู่ในห้องตอนเนี้ย
เหมือนด้วยอุ้ยแล้วมันจะมีเพลงของมันด้วย
ถ้าใครเกิดทันนะ
ใช
แต่กู
่
ใช่
จำได้แต่เพลงยุคใบเฟิร์นแหละ
ยุคใบเฟิร์นจะเป็นบาลาชูลา
บาลาชูลาชู
นั่นแหละ
อยากให้เธอได้รู้
เต้น battle กัน
แล้วเขาก็จะทางนี้
เออแล้วเต้น battle กันสองคน
แล้วก็ เยอะของคุณนายเรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายของเรานะคะก็คือเรื่องแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา
โอ๊ ยตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันอันนี้เราได้แค่นี้จริง
เอายังไงกับฉัน
แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งคือเล่นของสูง
ๆจริงเหรอ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ซี <chuckles> นั่นแหละก็คือเป็นสองเพลงที่แบบดังเลยอ่ะดังตอนนั้นดังมากเรื่องย่อนะคะสั้นๆก็คือเขาจะมีแจ๋วแจ๋วเนี่ยคือจริงๆแล้วเขาทำงานเป็นไกด์อยู่
จริง
เออ
ที่เสือป่ารีสอร์ทเป็นไกด์แบบใส่ชุดแบบลูกเสือเลยป้าหรืออะไรไม่รู้ว่าญาติเขาทำงานเป็นแบบดูแลอยู่ที่ตระกูลทัดเทพ
เออ
ก็คือของตระกูลของพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เหมือนแบบเขาก็ให้แบบแจ๋วอะมาช่วยเหมือนเพราะในตระกูลนั้นนะก็มีแบบปัญหาเรื่องมรดกอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณชายเป็นคนที่ดื้อมากแบบไม่ค่อยฟังใครเอาไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยให้แจ๋วมาแบบมาดูแลอะไรเงี้ย
มากำราบซะหน่อย
มากำลาตอนแรกแจ๋วก็มาแล้วก็แบบอยู่ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าคุณชายคือแบบมึงเกินไปอ่ะแจ๋วก็เลยหนีกลับแล้วก็คือเหมือนแบบมีเรื่องให้แบบเขาต้องกลับมาอีกเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนช่วยดูแลคุณชายด้วยแล้วก็ช่วยให้คุณชายเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นช่วยแบบเรื่องมรดกอะไรเงี้ยก็เลยแบบเกิดเป็นความรักของสองคน
เออ ความใกล้ชิดอ่ะมันก็
ความใกล้ชิด
น่ารัก
พี่เป้หล่อมากผมยาวคือกูแบบโอ๊ย
หล่อมาก
ตอนนั้นคือแบบกูเข้าใจเขาว่าหนุ่มเซิร์ฟ
รักเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลย หนุ่มเซอร์
คือแบบนี้นี่เอง
แต่ว่าฉากที่กูจำได้แม่นคือเหมือนมันเป็นฉากแบบ end credit แล้วคือเป็นฉากตอนจบที่แบบมีลูกแล้วแจ๋วออกไปเที่ยวแล้วพี่เป้ตัดผมสั้น
ใช่ แล้วตอนนั้นกูแบบว่า
แล้ว ตัดผม
แล้วตัวจริงพี่เป้อารักษ์ทุกคน
กูอยากเจอเขามาก
หล่อมาก
มึง
กูอยากเจอเขามาก
กูเจอเขาใช่ไหมวัน
ทำไมกูเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เจอเขาแต่กูชอบเขามาก
กู
มึงกูไปดูคุณพระช่วยที่โรงละครแล้วเขายืนนั่งอยู่ข้างหน้ากูแล้วกูก็แบบคนนี้แค่เห็นข้างหลังก็หล่อแล้วหันหน้ามามันจะขนาดไหนพอหันหน้ามาปุ๊บเป้อารักษ์
อ่า เปียรัก
หล่อจริงๆด้วย
แต่ตอนนั้นคือแบบตอนนั้นพอแบบเล่นคู่กับพี่อัมปุ๊บก็คือพุ่งเลยนะแบบเป็น
ใช่
จริง
เขาบอกว่าใครที่เล่นกับอัมอ่ะคือเหมือนอัมเป็นแม่ดันอ่ะ
ดังหมด ใช่
คือกูรักเขามากคือนั่นแหละมีโอกาสได้เจอพี่เขาหนึ่งทีแบบคือเขาเป็นคนรู้จักของเพื่อนเราอีกทีหนึ่งแล้วแบบเพื่อนเรากำลังจะแนะนำมึงยังไม่ทันแนะนำเลยกูแบบหนูชอบพี่มากเลยค่ะตั้งแต่แจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา <laughs> ชิงสารภาพไปก่อนเลยชื่อเชิญไม่ทันรู้จักกันเลย
ปกติกูไม่ดูมวยใช่ป่ะแล้วมันมีรายการ Ten Fight Ten อะแล้วเขาต่อยอะกูดูเลย กูดูมวยเลยกูแบบ
มึงแล้วกูเจอเขากูไปงานแต่งพี่พราวมาแล้วกูก็เจอแบบแก๊งพี่เป้อารักษ์อะไรอย่างเงี้ยไปใช่ปะแล้วกูอย่างเงี้ยแล้วพี่ออสนัก
อ่า
support
อีกแล้วเหรอ
ไม่เคยห่วงเธอเดินไปดิเดินไปใกล้ๆโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
สนับสนุนไงอยากให้ได้อยู่ใกล้ชิด
แล้วบางทีก็เดินเดินไปแล้วก็แบบหันมาอย่างเงี้ยเราพอเนียนๆได้ปะเพราะว่าแก๊งนั้นน่ะเป็นแก๊ง Ten Fight Ten มึง
อ๋อ
เป็นแก๊งแบบว่าพี่เป้อารักษ์แล้วก็แบบทำไทยเนี่ยผมพี่ออสไปยืนหันหลังนี้เลย
พี่ออสไป อืม อ๋อเพราะว่าแฟนเขาไอ้นี่ใช่ไหมเป็นค่ายมวย
ใช่
แฟนพี่พาว
<laughs> หล่อมากจริงๆค่ะพี่เป้อารักษ์
จริงรักเขามากเลยรักแต่เรื่องนั้น
ทุกคนนี่ก็คือ9ละครไทยของเราในวัยเด็กนะคะ
เย้ใครดูเรื่องไหนเหมือนเราบ้างมาเมนบอกได้หรือว่าใครมีเรื่องอื่นอีกจริงๆมีอีกเยอะมากที่เราอยากจะพูดกาสานาคาอย่างเงี้ย
คือ มันอยู่ในใจแบบเยอะมากคือแบบมีนี่อีกพระจันทร์ลายพยัคฆ์อะแบบว่ายุ้ยจิรนันท์กับอ้ำพัชราภา
เออ
จริงๆอยากให้มี category หนังผีด้วยเพราะว่าเปรตวัดสุทัศน์เมื่อก่อนกูนอนแข่งอย่างนี้กูกลัวผีหลอก
มึงใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Friendship Hi ด้วยนะคะ บ๊ายบาย